สวัสดีครับ อยู่กับผมนุ หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับออนไลน์ แนะแนวอาชีพปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็น Youtuber ขายรถมือสองนะครับ แต่จริงๆแล้วสามารถแบ่งย่อยได้หลากหลาย ความรู้ของคุณสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นรายได้จากค่าโฆษณา YouTube หรือยอดขายจากธุรกิจต่างๆนะครับ ได้สองเด้ง สิ่งสำคัญต้องมีความรู้และความชื่นชอบหรือ passion อยู่พอสมควรนะครับ จึงจะสามารถเดินในเส้นทางนี้ได้ แต่ผมพูด ผมหมายถึงมันสร้างตัวตนได้ง่ายนะครับ สามารถสร้างรายได้ได้เร็ว เพราะติดผลการค้นหาผู้คนกำลังสนใจครับ ดังนั้นถ้าคุณอยู่ในกระแสความสำเร็จจะไปไหนเสีย ถูกไหมครับ ก่อนเริ่มบรรยายนะครับ ขอคนละหนึ่ง Subscribe ขอบพระคุณมากๆนะครับ ปุ่มสีแดงๆ ผมยกตัวอย่างแค่สองส่วนนะครับ แตกแขนงสาขาได้หลากหลายนะครับ คำว่ารถมือสองมันกว้างมาก หนึ่งคือแท็กซี่ปลดป้ายครับ ราคาถูกมาก สามหมื่น ครับ เป็นสถานที่โดยตรงนะครับ ที่เขาปลดป้าย บริษัทโดยตรงซื้อขายกัน ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ถ้วนนะ หรืออาจจะถูกกว่านี้นะครับ แต่ถ้าผ่านการคัดกรองก็น่าจะประมาณ สามหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่นแปดพัน รถอายุ แปด ปีสภาพใหม่ แต่ภายในก็ต้องเช็คพอสมควรนะครับ ปลดป้ายนะครับ เหตุผลก็เพราะว่าปัจจุบันนี้ผู้คนหันมาใช้งานรถ อี วี ผมไปสืบดูแล้วการแปลงนะครับ งบประมาณไม่เกิน สองแสนห้าหมื่น บาท ถ้ารวมกับราคารถประมาณ สามหมื่น บาท สองแสนแปดหมื่น ครับ ได้รถ อี วี ที่ผ่านการเซ็นรับรองนะครับ ถ้าจะต่อภาษีทุกปีต้องมีวิศวกรเซ็นรับรอง เขามีบริการในส่วนนั้นนะครับ วิศวกรเซ็นรับรองอยู่แล้ว ผมเชื่อว่าน่าจะดำเนินงานให้คุณแบบครบวงจร One Stop Service ตั้งแต่การแปลงการเดินเอกสารต่างๆ กทมและปริมณฑลนะครับ สำหรับการแปลงรถยนต์ธรรมดาให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้าหรือ อี วี Car สามารถต่อต่อภาษีต่อพรบได้นะครับ แต่ต้องมีการเซ็นรับรองพอเป็นแรงบันดาลใจ หรือถ้าไม่ชอบแท็กซี่ปลดป้าย เกรงว่าช่วงล่างหรือระบบเกียร์อาจจะเสื่อมสึกหรอก็สามารถเลือกดูรถขนาดใหญ่ เช่น Cefiro เอ สามสองสามสาม ซึ่งเป็นรถรถหรูสมัยยุค เก้าสิบ นะครับก็ถือว่าพี่เบิ้มพื้นที่ใช้งานกว้างขวางอยู่พอสมควรเหมาะแก่การแปลงเป็นรถไฟฟ้านะครับ หรือยี่ห้ออื่นๆนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู Benz ราคาก็หลักหมื่นนะครับ ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ผมเชื่อว่าสมรรถนะช่วงล่างและระบบเกียร์ค่อนข้างจะดีแต่ในส่วนเครื่องแน่นอนครับ เปลี่ยน จากเครื่องยนต์ กลายเป็น ระบบมอเตอร์ไฟฟ้า แต่ระบบเกียร์ น่าจะคงอยู่นะครับ เพื่อสมรรถนะการขับขี่ที่ดี หรือแม้กระทั่งครับขาย ขายเป็นรถพลังงานน้ำมัน แต่ราคาถูกก็ยังก็ยังพอขายได้ครับ ตัวอย่างฮะขาย เก้าหมื่น ครับ คือเปลี่ยนโฉมให้กลายเป็นทันสมัยขึ้นมานิดนึง ซ่อมช่วงล่างซ่อมเครื่องยนต์ก็ขายได้นะครับ ประมาณ เก้าหมื่น บาท แท็กซี่ปลดป้าย นำมาแปลงนำมาปรับแต่ง ในส่วนคุณภาพผมไม่เคยใช้นะครับ ไม่สามารถบรรยายได้ใครมีความรู้ก็ไปต่อยอด ผมแค่ ชี้แนวทางนะครับใน Facebook Marketplace นะครับ ในส่วนการเรียนรู้ Facebook และ YouTube มีคลิปมาฝากในตัว ไอ มุมขวานะครับ เงื่อนไขต่างๆ การสมัคร การเปิดสร้างรายได้ Facebook YouTube นั่นคือปลายทางที่เราจะเรียนรู้แต่ว่าแรงบันดาลใจในคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้คุณผู้ชมหลายๆท่านนะครับ แค่เข้ามาพิมพ์คำว่าปลดป้าย หรือ ถ้าต้องการรถ สมรรถนะดี ถือว่าระดับรถรถผู้บริหารนะครับ ก็พิมพ์ อย่างเช่น พวกเหล่าเหล่าบรรดา บี เอ็ม ดับเบิลยู Benz หรือ Cefiro ต่างๆ เหล่านี้นะครับ ก็ลองพิมพ์ราคาไม่ไม่ถึง หนึ่งแสน บาทนะครับ ปัจจุบันนี้ เบนซ์หลายรุ่นก็ราคาต่ำกว่า เก้าหมื่น แต่สมรรถนะยังยังถือว่าโอเค ถึงแม้ว่าจะเป็นรถ ยี่สิบ ปีก็ตามนะครับ ลองพิจารณาใครมีความรู้ในส่วนผมไม่มีแต่ผมชอบ นะครับ อะไรที่ประหยัดอะไรที่ ยังสามารถรีไซเคิลงาน ดี ไอ วาย ต่างๆ ผมมีความชื่นชอบนะครับ ผมมี passion ในส่วนนี้ นะครับ โอเค ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ